ฮะ
แมงใหม่ต้อมดอกไฟ
อ๋อแมงไม้ตอนไฟขายได้เลยนี่ กล่องละสี่พัน ตอนนี้ค่อยมาตลาดเมืองพระลานไซนะ วันนี้ฝนเศร้าตกแล้วสามมื้อสี่มื้อแล้วทุกคนเลย อ่ะ อันนี้แม่น พลาน เมืองพลานนะทุกคนเลย อ่ะ ฝนเช้าตกแล้วทางก็แห้งทุกคนเลย นี่บ้านเฮือนของเขาเจ้าอันนี้ กะยังเป็นดั้งเดิมไม่ได้ เฮือนหลังนี้กัน เนี่ยทางหน้าเฮาในแม่น อ่าตลาด อันนี้มันหลังตลาดอันนี้ หลังตลาดขายเครื่องขายของ กันเฮาตั้งพี่กับตลาดขายของกิน คันว่าซอยๆไปแล้วก็ เขาก็เก็บมือนะช่วงนี้ก็ อาหารตามฤดูกาลนะ อาหารตามฤดูกาลกับหน่อไม้เป็นส่วนหลาย หน่อไม้ต้มบ่พวกนี้เขาจะมาขายหน่อไม้ดิบแบบนี้นะ นี่ เด้อ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบบ้านๆเด้เอาคนเริ่มมามุ่งแล้วก็ อ่าขาย โอ้มีฮอตเท่าผมนอนนี่เนาะ
ขายเครื่องกินนมยักษ์
โอ้
คนดี
นี่
งามอยู่เด้อ
นี่ มีป่าพร้อมนะ
ลูกชายเป็นมากแล้วเนาะ
โอ้ขายเพื่อนนี่
ขายป่าลูกเอ้ย
ขายป่าเนาะเออเอาเอาเอาหามันก่อน เอาหาแนวจะได้ก่อน อ๋อ
เท่า
อ๋อมีมีเป็ดพร้อมนี่เนาะ
มีเท่าพอไม่ได้เท่า
อ๋อ มาเพื่อจะเจ้าเอิญนี่
มักน้อย
มังน้อยคือกันเนาะเออ กล่องเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
เออห้าพันเออเอากล่องนึงซะ เอาคุณสาวมาแต่มาเลยนี่ บ้านไหนไส้ทำไมได้ไส้พุ่นนะ
แม่นแล้ว
เออทางทางร้านมุงส้นนี่เนาะทางพุ่นเนาะอ๋ออ่ามาตลาดแต่เช้า
เด้บอกกินบ่ปลาดุก
อืมเนี่ย
จ่ายเลย ได้แล้ว เป็ดงามกูสิว่าป้างาม
อ่ารออีกก่อน
ของใครฮะ ของเองนี่แหละ
วันนี้ก็ อ่า มาเพิ่นนะหาเบิ่งก่อนหาเบิ่งก่อน โอ้ แม่งไปแล้วนี่
อันว่ามาเพีย
ฮะ
แมงใหม่ต้อมดอกไฟ
อ๋อแม่งมาตอนไฟขายได้เลยนี่ โอ้กล่องละสี่พัน เออกล่องละสี่พัน อืม เออเอาเอาเอาตัวนี้ซะเอาซองซะซะเอา
เออคือซอยซองกล้อง
เออเอาเอาซื้อซอยเพิ่น
บ่เห็นเดียวนี่เพชรอยู่นี่สิใด
เออเอา
อยู่แถวนี้บอกคือมาเลยเลย
เออแถวนี้นะเห็น เอออันนี้มันตอนดอกไฟบ่
ต้มดอกไผ่
มีมีเมียงมันพร้อมเนาะ
นี่แมงมันแมงยงยงแมงที่ได้ครบ
เอ อ อันสองสองกล่องเลยเนาะ
เออ
โดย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 เอา อ่า โอ้มื้อนี้คึกคักกว่ามื้อนี้ เออตลาดติดเนาะ อ๋อ ตลาดติด บ่ได้เขาเจ้าขายครบหมดได้เขาเจ้าขายได้ เอา มาจังเลาะๆเบิ่ง อึบอืมโตมื้อนี้ ฝนเช้าตกคนหลายมื้อนี้อ๋อโต อืมมื้อซื่นนะคนมีหลายนะมื้อซื่นนะ มีปิ้งปูปิ้งปลาโอ้ <laughs> มีฮอดคาราบาวลุยไฟนะ อ๋อแต่อาจจะเป็นแต่แซ่บแต่ปิ้งปลานี่กันนะ
ปลาทูปลาทู
เออปิ้งปลาทูเนาะ
จ้า
อืม เอ้า แต่บ้านเฮาก็เขายังเอาปลาทูมาขายอยู่มันเนื่องจากว่า หา หากิน มีท่านนะว่าไงซะผู้ขายขายมีท่านเดี๋ยวเฮาเฮาเกี่ยวมันนะพี่ก่อน เด้ โอ้เด้ ส่วนปลาทูปลาเพลนี่เขาก็นำมาจากไทยเลย ความต้องการของคนมันมีพอก็เลยเอามาจากทางอื่น ที่จริงอาหารธรรมชาติบ้านเฮายังหลายอยู่นะ นี่ อืม โอ้
ใส่นางพงนะมันนังวะ
อืม เนี่ยยัง ยังคึกคืนอยู่ได้ อืม
ได้ลามาแล้ว สองโตก็ได้ สามโตยันโล
นี่ นี่ อ๋อ
ซื้อฟ้าเด้อ เพียงว่าแต่เมื่อได้
อ๋อ
มากระมก
อ๋อเด้ ชิ้นเพื่อเด้นี่เด้ ชิ้นควายบ่นี่นี่ โลเท่าไหร่ชิ้นควาย โอ้โลละแสน โอ้ชิ้นควายโลละสองร้อยบาท นี่ อืม เด้อาหารตามฤดูกาล
อามกขาแซง
อืม เอ้า จิรอนี่เนาะ กล่องละสี่พัน เออเอาเอาซอยใช่ซะ อืม
เอามือนี้ป่ะ
เออ เออ เบิ่งก่อน เออเอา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 ใช่ซะ เออกล่องนั้นอี พอดีเป็นสามสิบ
มันบ่อยากได้
เออ เอา
ฝนตกแล้วแล้วก็หาบ่ได้
เออเอา โดย นี่ตัวนี้อี อ๋อ อ่า เอ้ นี่อ่ะ
ใจ
นี่ซื้อเมื่อ โคกินนี่ <laughs> โอ้อันนี้พิเลอร์นี่
กบ
อ๋อกบนี่อันเจ้าไปซื้อเบ็ดเอาบ่
เออใส่เบ็ด
กบก็เริ่มใหญ่เลยเนาะกบก็เนาะ
เออใหญ่แล้ว
เริ่มใหญ่แล้วกบนี่
ทงละเศร้าพัน
ผมก็สามพัน เอออันนี้หน่อไม้หักมาแต่โหน้านั่นนี่
หักในเฮือนแล้วในบ้าน
<laughs> โอ้ยโหในบ้านเลยเนาะ <laughs> อืม นี่ ได้หลายเติบแล้วหมดนี่ โอ้ อืมนี่ นี่ มักแต่งไห้บ่นี่
บ่ได้
หืม
แต่ข้างนั่นนี่ได้
โอ้มักแต่งคาง
แต่งไห้บ่มีดอก
บ่มีเนาะ <laughs> หมดยาม
นะอันนั้นว่าว่าแซ่
เด้ อันนี้เฮาเฮามาท้ายบะท้ายตลาดอันนี้เดี๋ยวเฮากลับคืนพี่อีกบัดนี้ เด้ อืม อืม นี่
ย่างย่างไปไปซื้อขนมหาคือ
อืมผู้เจ้าเลยคิดว่าโง่นำหลังคือดอก เสียงปุ้งเล่งปุ้งเล่ง เบิ่งเพิ่นว่าหลานเพิ่น ลูกบ่ได้หลาน ลูกเอาแล้ว มีมีว่าลูกหลงติเนาะเออตั้งใจเนาะเออตั้งใจตั้งใจอ่า <laughs> เออ นี่ นี่ อยู่กันกินเลยอ๋อ โอ้ปานหัวให้บาหน้าบ่นี้
ห้าสองกล่องสิบห้าหนึ่ง
โอ้เพิ่นเฮาซื้อซอยเพิ่นว่าผู้เจ้ากับพ่อแล้วบ่นี้
ใช่เขามา
นี่
กินละหวาน
เอ้า
ดำค่ะอะไรจะ
บ่ อันนี้อันนี้นี่เฮ็ดโนดบ่นี่นะ
จาน เฮ็ดนวด
เออกินก็ได้เนาะ
เออใส่หน่อไม้ชุบก็ได้
อ๋อ เอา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 ซั่น ผู้เจ้าแหละมีฮู้จัก นี่ เออมาเมื่อวานมื้อซื้อนี่ก็มา โอ้ขายเครื่องกระของก็ราคาซ้ำเก่าอยู่บ่เงินเฟ้อกะ
จ่ายว่าเบิ้งทางเฮามา
ซ้ำเก่าเนาะ
ทะเลนี่ว่าได้เนาะ
เอ อ
โอ้ทางดินแดงไปไม่จะได้
เด้ เด้
เนาะ
เด้
มาไม่ใช่ขากายเมื่อละ
หมดแล้วได้ยาย
อ๋อเด้ สิงโง่หรือสิงควายนี่ สิงโง่เนาะเออถ้า ถามจะซื้อได้
แล้วที่ซื้อซอย
เออไม่ได้ซื้อแล้วซื้อแล้ว มื้อนางซื้อมื้อนางซื้อเมื่อวานมื้อซื้อนี่ก็มา มาหาไปซื้อใช้เพิ่น <laughs> เป็นอาหารก่อน <laughs> โอ้โหโลละแสนเลยอันนี้นี่แม่นทางในอันนี้อันนี้อันนี้เฮ็ดชิ้นแห้งนี่เนาะเออเด้เด้อ๋อเพิ่นขายกาแฟอ่าตามสบายตามสบายเด้อืมอาหารสำเร็จรูปอันนี้เนาะหาเลาะลิ้นก่อนเออเอาซื้อก่อนสะซื้อตัวนี้ละนี่
ชื่อเป็นไง
อืมซื้อของของอันนี้คือเป็นขนมอะไรวะ
ขนมข้าวหัวงอกอันนี้ขนมเธอแปบอันนี้เป็นบันกวน
บันชวน
บันกวน
เออก็นึกว่าบันชวนก็สบายดีเท่านั้นแหละ
<laughs> บัน
เอออันนี้เท่าไหร่นี่
สิบพัน
เออเอาหนึ่งจ้ะอืม
พระว่ามวนนั่นแหละ
<laughs> บ้านบ้านน้ำมันนี่แหละน้ำมันนี่แหละบ้านนี้ก็ได้บ้านเกือเข่งแถวนี้แหละเด้อ่าสิบพัน
ใจเด้อ
อ่านี่อืมเด้ได้หลายเติบแล้วทุกคนนะนี่นี่อ๋อเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นนี่เนาะส้มผักอันนี้
เป็นสมพัก
เอออืมนี่ไปมานี่นี่จักมีเพลอีบาดนี่นี่อ๋ออาหารสำเร็จรูปอันนี้อืมจะไม่ได้แกงหน่อไม้น่ะคักเลยนี่ว้าวตัว
เครื่องแกงเครื่องแกง
อันนี้ได้ซะ
เอานะแม่ซื้อแต่มักบวบห้าพันกี่
อันนี้ห้ามกีบเอาซะ
ได้รวมมิตรก็ห้าพันน้ำเยอะนางเอาบ่ทงสองพันกี่
บ่อัน จะได้จะนั่งอันอันนั้นนะ
ยานางใบบ่มี
นี่
ปั่นหมดแล้วจ้าเอาบ่สองพันเมื่อตำขะเบื่อสโลดเป็นเจ็ดพันกันเอาอันนี้เป็นแปด
นี่
พันเดียว ง่ายๆ
เพิ่งหามือก่อนนี่หามือก่อนหามือก่อนทุกคนนี่จะจะกินไก่เป็นโตก็ได้นี่กินเป็ดเป็นโตก็ได้นี่เด้เด้อ่าตัวมีครบหมดเลยฮะคุณเจ้าจะได้ยายนางวันนี้ชื่อยายนางนะเอออาจะนางซะ
สองพัน
เอาสองพันเออเอาตรงนี้จ้ะห่อหนึ่ง อ๋ออ้าวเด้อ่าอ่าวันนี้
บ่ได้มียานางนะยานางเต่งหันตี
มาขายวันนี้เนาะมีเพื่อนก็มาขายเนาะ
อืม
วันนี้น่ะอันนี้นะเสาบ่
ขายแบบนี้บ่
เออ
เอง
อันอันนี้ได้เฮ็ดเองแล้วมาขายเองเออบ่ได้เสียค่าเช่าเนาะ
ได้ยังมาขายเท่าแต่เพิ่นเก็บค่าตลาด
เออ
อยู่บ้านเฮานี่เก็บแต่ค่าตลาด
เออเก็บตลาดปีละ
อืม
หืม
เออ
อันนี้นะครับ
สองพันกีบ
อ๋อสองพันกีบอ๋อเพื่อมาขายปุ๊บก็ต้องได้
เออ
อาเซสองพันกีบพอพอเสียอยู่ด้วยเนาะ
แต่ละมื้อ
เออแต่ละมือเนาะเออมาละไปเลยนี่
ห้าพันบัด
มาละเออนี่คือมาละขี้นกบ่มีแม่นบ่
บ่ได้กิโลก็มันนอก
มันน้อยเนาะ
ใหญ่
เออ
ซื้อซอยนี่แม่
อืมเอาได้แล้วจ้ะซื้อหลายแล้วนะไปเรื่อยอันนี้นะปลาทือจิ๊บบ่
ปลาคือโต้งลอยเอ้ย
ปลาที่โต้ง
โต้งหน้า
เออที่โต้งหน้าอ่าเต็มหมดแล้วบัดนี้ทุกคนเลยดิดิเพื่อมาขายกะมาขายเป็นกรุ๊ปของเพื่อของมันเด้เสียสองพันกีบอืมอ่ามื้อหน้าจะมาซื้อซอย <laughs> มื้อนี้หลายแล้วมื้อนี้นะเด้เอ้ามีปลาครึ่งบ่นี่
ว่าปลาสวายนะพี่น้อง
ปลาสวายเนาะ
บ่แม่นปลาเคิ่งนะพี่น้อง
เอาเอาอยู่เซมซอยนี่บ่
เอามาเอามาแต่สวรรค์
อ๋อ
มันอยู่น้ำคลอง
ยังนำเข้าอยู่เนาะ
เออว่าบ้านเฮาบ่มีนะ
เออยังนำเข้าอยู่เด้
ไม่ใช่ตะลิค่ะ
อ่า
เอามา
เด้อ้าวมานี่บ่นี่
ตกแล้วมันเปียกแล้วมันเน่า
โอ้ย เด้อ้าวตลาดเมืองพะลานก็กว้างอยู่เด้อันนี้แม่นโซนโซนขายเครื่องย่อยแน่นี่ปะปะปนกันไป
ยังออกมาขาย
อันนี้มันโง่เผาอันนี้แม่นบ่โง่เผาบ่นี่
เผาโดย
เออโง่เผาโง่เผา
ไอ้น่าเพลงจะกิน
โง่เผากะโลละแสนได้อันนี้มันทางในตลาดนี่ทางในตลาดก็เป็นเป็นขายเครื่องแบบเครื่องไซส์กองซอยยังที่เห็นนะโถ้ยโบ่งพวกนี้นะนี่นี่เขาก็ประชาชนก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วมันฝนตกแล้วก็มันก็เอิ้นแล้วนี่ข้างในตลาดอันนี้นี่เอามีก่อนไปทางอื่นทุกคนเอาตลาดมาเพื่อทุกคนได้เบิ่งเด้อันนี้โซนขายเสื้อผ้าอันนี้นี่นี่โซนขายเสื้อผ้าตัวนี้คนก็มีอยู่ได้มีผู้มาย่างอยู่วูนเลยอ้าวเอาทางพี่บ่านี่หาในทางพี่นี่ปิดเด้ทางซ้ายมือปิด นี่ มีทางใน นี่ ทางในมาปึ๊บอันนี้พุ่นยางทะลุพุ่นเลยเด้ ทะลุหน้าตลาดเลยนะ อ่ะเอาสิมันมืดนิดนึงเด้อทุกคนเด้อ มันมืดนิดนึงเอาบานนี้ ปึ๊บไปบานนี้ <coughs> อ้าวอันนี้ยางออกทางหน้าตลาดนะบัดนี้นะ ออกไปก็ปึ๊บเป็นคิวรถบัดนี้ นี่ อ้าวคิวรถปึ๊บนี่ ทางซ้ายมือเฮานี่สิเป็นเขาเจ้าขายขนมครกบ่ นี่เขาเจ้าขายปิ้งไก่ ผู้ที่มาจอดรถอยู่นี่ปุ๊บเนาะ ผ่านไปนะพี่ปุ๊บก็หิวข้าวก็มาซื้อข้าวเลยก็ไปนะ นี่ อันนี้เป็นเส้นทางเล็กเก่าเลย นี่ นี่ เด็กเขาเจ้าก็ ไก่พวกนี้เป็นไก่พันธุ์เลย นี่ อ๋อปิ้งกบเนาะ เด้ นี่ โอ้เลยนะ นี่ อ๋อปิ้งจีหลอก็มีอันนี้เนาะ หึ เบิ่งก่อน ปิ้งจีหลอบ่นี่ อ๋อจีหลอก็มีจ้ามเนาะ โอ้คักอะไร <laughs> อ๋อ
แล้วได้สิได้เงินแล้วก็
เออเฮ็ดแล้วเนาะเด้ทางพูนรถ รถอันเสถมวกเมืองพินสวรรค์นั่นนะ โอ้นนี่ พุ่นเอ้ยพุ่น ฮอดพุ่นได้ เอา ขายดีขายดีไหมคะขายดีขายดีขายดี
จ้าขายดี
เออเอา
ตายแล้วนะตั้มกันแล้วนะ
เพื่อ เพื่อมาอ่านแถวนี้ปุ๊บก็มาซื้อซอยได้นี่นี่ก็จะมาขายตะเช้าหาคำนะ นี่ ทางคุณก็มีนะสมมุติว่าเขาเจ้ามาเวะมาการขี่รถขี่ล่างนะก็มานั่งกินอยู่หันได้นะมีสองหาน เด้โอ้แดดจ้าเลยทุกคนเอ้ยบัดนี้ นี่ อันนั้นมันรถไทยนะไปสกลนคร นี่ ไปส่งสินค้า โอ้ นี่ อันนี้แม่นอันน่ะทางนอกทางนอกหานนี่กับทางนอกตลาดนี่ก็จะขายเครื่องขายของ เสื้อผ้าบอกพวกนี้นะนี่ เอ้อ้าวเอ้ามีมีพลลาทุกคนในมื้อนี้ได้ ยางเลาะให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อหาที่เข้าไปน้ำนี่ของที่ได้มาคือพวกมีแมงไม้ในที่ล้อนะทุกคนเอ้าไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องนี่คือตลาดเมืองพระไส้แขวงสะหวันนะเขตจากนี้หาเซโปนนี่กา วันร้อยปลาย ชายแดนเราน้อยๆจากนี้หา หาสวรรค์กะร้อยคือกันร้อยกิโลนะอ่ะไปก่อนพี่น้องเลยบ๊ายบายเมื่อก่อนบัดนี้